สวัสดีครับพี่น้องครับ หลังจาก กลับมาจากแห่ครับ ทีมงานรถแห่นกคุ้มอืดมิวสิก ทำความสะอาดครับ วันนี้เดินทางไปที่ บุญบั้งไฟกับบ้านธาตุตำบลธาตุรัตนบุรี หน่วยสิบล้อครับ เจอกันครับพี่น้อง ตัวนี้ หน่วยที่หนึ่งนะครับหกล้อ ทีมงานกำลังเป่าความสะอาดอยู่ เพิ่งกลับมาเมื่อคืนนะครับเด่นอยู่ที่อำเภอ จอมพระสุรินทร์ ตอนนี้ก็เพิ่งเป่าไปแล้วบางหันนะครับ ช้างออดิโอซิสเต็ม อันนี้จะเป็นเบสนะครับตัวนี้เป็นจุดเสียงกลางแหลมนะครับ มอนิเตอร์ แห่ วี ไอ พี ครับ ตัวสิพาไปเบิ่งทีมงาน หน่วยหนึ่งนะครับกำลัง เสร็จทำความสะอาดนะครับ ครับนี่ทีมงานหน่วยที่หนึ่งครับ หน่วยหนึ่ง กำลังทำความสะอาด โดยตะลิ ทำความสะอาดหน่วยหนึ่งครับ หน่วยหนึ่งว่างนะครับวันนี้ วันนี้หน่วยที่หนึ่งว่าง ว่างทั้งวัน ตู้เปิดได้บ่ได้บ่ ห้องเครื่องไหม บ่ได้ ติดติดไฟ ถ่าย อะไรบ่ ปิดไปที่ สายไฟเด้อข้างๆ สายไฟไต่มือเจ้า เมื่อวานขาดไปฟังหุ่นขาด หน่วยที่หนึ่งครับตัวนี้ ระบบเสียง ซี เอช เอ็ม ขุมพลัง ซี เอช เอ็ม ครับ ดึงแล้วครับดึงแล้ว ดึงให้ลิก ปวดโอ้ อะไรบ่ เดี๋ยว เกาะโซ่ก่อนพี่น้อง พายออกมาหน่อยหนึง พายลงมา ลงไป ไปแล้วเรียบร้อย นี่ หน่วยที่สองครับกลุ่มพลัง ช้างออดิโอซิสเต็ม ฝนก็ตกครับพี่น้องโอ้ย เปิดมือเปิดเว้น เปิดคืนเลยเมื่อคืน วันนี้ครับออกงานครับหน่วยนี้หน่วยที่สองนะหน่วยที่หนึ่งว่างนะครับวันนี้ ฝากพี่น้องเด้อ เงินใส่กันหากันได้ครับ <coughs> งานหน่วยงานใหญ่ ช่วงนี้เป็นงานบุญบั้งไฟนะ หน้าฝนครับ จะทำความสะอาดพร้อม รับงาน มันอีกหน่วยสองออก อย่างสิบล้อซื้อไปไว้แล้วครับ <laughs> มันได้เปลี่ยน ใส่ไปก่อน <coughs> ตอนนี้ ทำความสะอาดแต่เช้า อาบน้ำแล้วตอนนี้
ยังตกมากเห็ดสะอาดอาบไม่ก็ได้หรอก
ฮะ
อาบไปกระดาษไหมเอาแล้ว
อาบเลยสิออกแล้ว
เอากันได้ไป
อันใหญ่
โอ้เหรอครับผม
แต่ผมไปนำด้วยครับผม
ผมมีสองอันมันดีกว่า
ครับเอาคลิปนี้เอาไว้สมีสักก่อนเด้อพี่น้องเด้อคลิปหน้าครับว่ากันใหม่นะครับสวัสดีครับ